เรื่องราวของสู่รู้ในวันนี้ ผมจะพาทุกท่านออกเดินทางไปค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ความจริงของดินแดนแห่งปัญญาและสงคราม กับเรื่องราวของบุรุษผู้เป็นตำนานเหนือกาลเวลา อาร์คิมิดิสแห่งซิราคิวส์ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณเมืองซิราคิวส์ที่ปัจจุบันอยู่บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะชิซิลี ประเทศอิตาลี ในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล เมืองแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญรุ่งเรืองของโลกยุคกรีกโบราณ ที่นั่นมีชายคนหนึ่งผู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการแสวงหาความรู้ ซึ่งเขาไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่กษัตริย์ แต่ว่าเป็นบุคคลที่โลกต้องจดจำเขาไว้ในฐานะของอัจฉริยะ ชื่อของเขาก็คืออาร์คิมิดิสนั่นเองครับ อาร์คิมิดิสเนี่ยเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ วิศวกร แล้วก็นักประดิษฐ์ชาวกรีกโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ผลงานของอาร์คิมิดิสที่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของการคำนวณค่าพาย การคำนวณพื้นที่ แล้วก็ปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ จากบันทึกของพลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโรมัน ผู้บันทึกชีวประวัติของบุคคลสำคัญต่างๆ ในยุคโบราณ รวมถึงลิวี นักประวัติศาสตร์โรมัน ได้กล่าวถึงอาร์คิมิดิสเอาไว้ว่า เขาไม่ใช่แค่เพียงนักคณิตศาสตร์ที่เก่งกาจเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นนักประดิษฐ์ผู้ที่พลิกโฉมหน้าของการทำสงคราม เพราะว่าเขามีความสามารถในการประยุกต์หลักการทางคณิตศาสตร์ และฟิสิกส์ มาสร้างอาวุธและเครื่องจักรกลที่ใช้ในการป้องกันเมืองซิราคิวส์จากการรุกรานของโรมันในช่วงสงครามเอาไว้ได้ อย่างเช่นการสร้างเครื่องยิงหินแบบที่เราเคยเห็นในหนังนั่นเลยครับ แต่แล้วเรื่องราวที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของสงครามนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของอ่างอาบน้ำใช่แล้วครับ อ่างอาบน้ำ คือเรื่องก็มีอยู่ว่ากษัตริย์เฮียโรที่2แห่งซิราคิวส์ทรงสงสัยว่าช่างทองหลวงแอบโกงท่าน โดยการที่ผสมโลหะอื่นลงไปในมงกุฎทองคำจึงได้มอบหมายให้กับอาร์คิมิดิสไขปริศนานี้ โดยมีข้อแม้อยู่ว่าห้ามทำลายมงกุฎเด็ดขาด ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่พอย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลเนี่ย เรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย แล้วก็สร้างความปวดหัวให้กับอาร์คิมิดิสเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่เขากำลังลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำ เมื่อน้ำในอ่างเอ่อล้นออกมา ทันใดนั้นเองเขาก็นึกอะไรบางอย่างออก รีบกระโดดลงมาจากอ่างเลย แล้วก็วิ่งไปตามเมือง ใช่ครับ กระโดดลงมาจากอ่าง แล้วก็วิ่งไปทั้งๆอย่างนั้นนั่นแหละ พร้อมทั้งกับตะโกนไปสุดเสียงว่ายูเรกายูเรกาฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว สิ่งที่เขาค้นพบนั่นก็คือกฎแรงลอยตัวของอาร์คิมิดิส ซึ่งกฎนี้มันมีอยู่ว่าวัตถุที่จมอยู่ในของเหลวจะถูกแรงลอยตัวพยุงขึ้น โดยขนาดของแรงลอยตัวนั้นมันจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่ด้วยวัตถุนั้น และด้วยหลักการนี้เองครับ เขาจึงสามารถพิสูจน์ได้ว่ามงกุฎนั้นเนี่ยเป็นมงกุฎทองคำแท้จริงหรือไม่ โดยที่นำมงกุฎนั้นเอาไปชั่งในน้ำแล้วก็เปรียบเทียบกับน้ำหนักของทองคำบริสุทธิ์ในปริมาตรที่มันเท่ากันนั่นเองครับ นอกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วนะครับ ท่ามกลางสมรภูมิรบระหว่างโรมันกับซีราคิวส์ เมื่อเมืองต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเรือโรมันที่ยิ่งใหญ่ อาร์คิมิดิสก็ได้แสดงความสามารถของเขาในฐานะนักประดิษฐ์สงคราม จากบันทึกของพอลิเบียสและพลูทาร์กได้กล่าวถึงอาวุธที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อทำการปกป้องเมือง ไม่ว่าจะเป็นอุ้งเล็บของอาร์คิมิดิส ซึ่งเป็นเครนขนาดใหญ่ที่สามารถยกเรือรบโรมันขึ้นจากน้ำแล้วก็ปล่อยให้ตกลงมาจนเรือแตกได้ หรือว่าแม้แต่ตำนานที่ว่าเขาใช้กระจกนับร้อยบานเพื่อรวมแสงอาทิตย์เผาเรือรบข้าศึก แม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่ของนักประวัติศาสตร์ แต่นี่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดของอาร์คิมิดิสนั่นเอง แต่ในวาระสุดท้ายของอาร์คิมิดิสเนี่ยนับเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆเลยครับ ด้วยความสามารถที่โดดเด่นมาก จนได้มีคำสั่งเอาไว้ว่าห้ามจับตุยเขาเด็ดขาด แต่ว่าในช่วงที่ทหารโรมันได้บุกเข้ามาในเมืองซีราคิวส์ขณะที่ชาวเมืองทุกคนก็กำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดกัน ตัวอาร์คิมิดิสเองเนี่ยยังคงจดจ่ออยู่กับการที่เขียนสูตรคณิตศาสตร์บางอย่างลงไปบนพื้นดิน ทหารโรมันคนหนึ่งได้เข้ามาใกล้ แล้วก็สั่งให้เขาลุกขึ้น แต่เขาก็ปฏิเสธไป พร้อมกับบอกว่าอย่าทำลายวงกลมของฉัน แต่ทหารผู้นั้นเขาไม่ได้เข้าใจความสำคัญของสิ่งที่อาร์คิมิดิสทำครับ เขาได้ปลิดชีพของอาร์คิมิดิสลงในที่สุด แม้ว่าอาร์คิมิดิสจะจากไปแล้ว แต่ว่าหลักการแล้วก็ผลงานของเขาก็ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ยุคใหม่ และนี่คือเรื่องราวของอาร์คิมิดิส เอาจริงๆผมเนี่ยเคยได้ยินชื่อนี้อยู่นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นชื่อของนักรบหรือว่าไม่ก็เทพในตำนานสักองค์หนึ่ง แล้วก็เคยได้ยินคุ้นเคยกับคำว่ายูเรกาอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ที่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยพอมาทำเรื่องนี้แล้ว คือไม่คิดว่ามันจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับหลักการทางคณิตศาสตร์ที่เราเคยเรียนมา ถ้าเกิดว่าใครอยากให้สู่รู้พาไปรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้ว EP หน้า EP ต่อไป เราจะได้พาไปสู่รู้ในเรื่องนั้นๆอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ